สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่หล่อพาเพนะครับ วันนี้ครับเราจะมานำเสนอ deck ที่เรียกว่าเป็นกระแสอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็น deck ที่ เป็น deck เน้นฟิวชั่นนะครับ ของใหม่เพียบเลย นะครับ Predaplant นะครับผม โอเค เราจะมาดูกันว่า deck มันมีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ main deck ก่อนเลยนะครับ Predaplant ซันดิลชินกิ3ใบ ลนไฟบอสซัม3ใบ Predaplant เซริเซราซานิแอน3ใบ แม็กซี3ใบครับ ตัวเด็ดเลยใบนี้ต้องใส่ Predaplant สควิดโดเซระ2ใบ มูนไลท์ แบ็กชีฟ2ใบ ไดโนเสาร์2ใบชื่ออ่านยากช่างมัน Predaplant ตัวโซไฟลัมไฮด้า2ใบ ทาโกเอเดีย1ใบ และ Predaplant ไฟเฮล1ใบครับผม อยู่ที่เวทครับผม เวทต่อไป Predator Panther 3ใบ ฟิวชั่น3ใบ อัลโลออฟดักเนต2ใบ Predator Graph 2ใบ Fusion Recovery 1ใบ Instant Fusion 1ใบ Black Hole 1ใบ Soul Charge 1ใบ ขนนกฮาปี้1และ Super Fusion นะครับ ต่อไปดูที่กับดัก2ใบเลยครับ Predator Planet 2ใบ โอเค Extra Deck ครับ โอเค Predaplant Chimera Rafflesia 2ใบ Greedy Venom Fusion Dragon 2ใบ Star Venom Fusion Dragon อีก2ใบ ตัวนี้ครับ อนาคต มังกรนะครับ2ใบจากวีจัมโอเค ใกล้มาละ พันตา1ใบ 101 แมงสาบ คู่โฮปและ number 45 ครับผม ต่อไปเราดูที่ combo กันนะครับ combo ของ deck นี้ เน้นการฟิวชั่น และการวางเคาน์เตอร์ โอเค เราจะมานำเสนอ combo นะครับ ที่เป็น combo พื้นฐานสำหรับ deck นี้ในการเรียก Greedy Venom โดยใช้มือเพียงมือแรกนะครับ <coughs> เริ่มก่อน เราต้องมือมีเท่านี้ครับ Predator Panther Moonlight Black Sheep Tragoedia Lonefire Blossom และ Saracenic Ant
ต้องมีครบ
นะครับ เริ่มเราต้องทำอย่างนี้ครับ ใบนี้ก่อนเอฟเฟกสามารถ special Predator Counter ได้หนึ่งตัว จากบนมือหรือในสุสานได้แต่แล้วก็เอฟเฟกไร้ผลสเปรย์ตัวนี้ครับ ต่อมาครับ เอาใบนี้ครับ Desert Fusion ใส่ใบนี้ ทำไงต่อครับ นี่ครับฟิวชั่นเลยสองใบ Predator Monster กับมืด8ดาวขึ้น หลอมไกจูไม่ได้นะแจ๊ อ่ะได้แล้วครับ เอฟเฟกต์ถ้าเซราเซนีแอนลงหลุมสามารถ search การ์ดติดชื่อ Predator หนึ่งใบไปขึ้นหนึ่งใบขึ้นมือได้ สามารถ search ได้ทั้ง Panther Planet กราฟรวมไปถึงมอนต่างๆใน deck นะครับ ได้ทุกตัวเลย ยกเว้นพวกที่ไม่ติด Predator เขา Predator Plant นะครับ ตามนี้ โอเคครับผม ที่เป็น combo ง่ายๆสำหรับ deck นี้ที่เป็น combo เริ่มต้น ยังมี combo อีกหลาย combo นะครับที่สามารถเล่นได้จะเป็น combo แบบ จัดการมอนอีกฝ่ายด้วย Predator Counter <coughs> หรือ มือขึ้นแบบนี้ก็สามารถเล่นได้โดยการใช้ combo รวมกัน แต่เสีย normal ครั้งหนึ่งนี่จะไม่เสีย normal หนึ่งครั้งครับผม
จบละ
จบแล้วครับ